ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไอ้ข้า ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าฟาด
First blood.
ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
มาเริ่มเต้นรำกับ
ถอย
You have been defeated.
ข้าเกิดจากเถ้าถ่าน ที่อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า
Ultimate. Down.
ฟ้าวิอาจสูญสิ้น ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
You have defeated an enemy.
รวบพล
สายฟ้าฟาดไอ้ข้า ไอ้ข้า เส้นทางของข้ามิอาจขวางกั้น เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้ว พลังเพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า
An enemy has been defeated.
สายฟ้าฟาด
Double Kill.
พลังเพื่อควบคุมพลัง
Aced. An enemy has been defeated.
สายฟ้าฟาด ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่ความขี้ขลาดต่างหากที่น่ากลัวยิ่ง
Ultimate.
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า คนขี้ขลาดคือคนไร้ค่า
Ultimate. Victory!